เฮ้ย แล้วได้ด่านของตัวเองเฉย เอาว่ะ สวัสดีครับน้องลินแล้วสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผมเอาว่ะ ได้ด่านตัวเองเฉยได้ด่านของน้อง หลังจากที่เราห่างหายไปหลายวัน เดี๋ยวผม ไปไหนแล้ววะ โอ้ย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 กระชากกระชั้น สวัสดีครับ ทำอะไร เดี๋ยวนะ เนียนเลยนะเนียนเลยนะ เนียนเลยนะ วันนี้ ตายยากไม่ตายยากโอเค เนียนเลยโอ้โห ผมก็มองหาไปเถอะเมื่อกี้นะ เฮ้ยโอ้โหแล้วจุ่มเครื่องกันไวมาก อย่าดิ้นแรงไม่เอาอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง อย่าดิ้นแรงไม่เอาอย่าดิ้นแรง ไป ไปเลยอย่างว่องไวด้วยตอนเนี้ย กำลังปั่นกันเลยนะ มานี่กำลังปั่นเลยนะ จุ่มเก่ง มีคนนั้นน่ะมีคนนั้นน่ะตรงเนี้ย มีคนนั้นน่ะ ล้มไปเลยดิโหถ้ามันจำเป็นน่ะใช่ป่ะเพื่อน เอาไปเลยดิถ้ามันจำเป็นน่ะ ตามไปเลยทุกคนเราตามไปอย่างว่องไวเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยโอ้โหย้อนสอนวะ ผมนึกว่าเขาจะวนไม้ไงเมื่อกี้เนี้ย อะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไรอะ มานี่ทำอะไร อยู่เสาใกล้ๆกันเลยรักกันมากไงก็อยู่เสาใกล้ๆกันไปเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหกระชากอะไรเอ่ย ซ้ำซ้ำลมต้องซ้ำผมมันไม่ใช่คนดีอยู่แล้วไง ทำไมหรอ ไอ้ที่บอกอะไรใครบอกห้ามซ้ำห้ามซ้ำอะอะไรเป็นอะไรกัน ผมอยากซ้ำทำไมอะเราเป็นฆาตกรนะเว้ยเราไม่ใช่คนดีนะ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะทุกคน ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะ มาหงมาห้ามซ้ำอะไรไร้สาระ มาดิ ย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอนครูบาอาจารย์ตายอยาก ตายอยากตายอยากเอ้ยอย่าวนตัวดิมันหันยาก นี่สเต็ปวนตัวนะ นี่แน่ปลายดาบ เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ข้างซ้ายผม ช่างเขาเถอะเฮ้ยเขาปล่อยแตกเลยอ่ะทุกคนเพราะว่า ผมโหดร้ายกับเขาเกินไปไหม นี่เมื่อกี้ใช่หรือไม่ โอเคไม่ใช่ นั่นไงแต่อันนี้ใช่เอ้ยโอ้โหไอ้นี่มานี่เลยมานี่เลย มีแผนที่ละเก่ามีแผนที่ละเก่าเลย ไม่ต้องมาวิ่งอ่ะเจ้าอีนู่นอีนู่นมันบังอาจมาก มีแผนที่ละเก่าเลยนะมีแผนที่ละเก่าเลยนะ วันนี้ โหโคตรบังอาจบอกเลย มานี่เลยสู่ยอดเสาเรานำภัยไปนะ ใครมาป้วนเปี้ยนตรงนี้ล้มไม้ไปดิ ล้มไม้ไปดิ เดี๋ยวผมเฟดตามเลย รอลมไม้เปล่ารอลมไม้หรือเปล่ารอลมไม้หรือเปล่า ป่วนจริงๆเลยไอ้แบบเด็กพวกนี้นี่อ้าวแลกชีวิตปะล่ะเรียบร้อยแตกไปสองไงแลกชีวิตปะล่ะ ปล่อยแตกกันเก่งไง มันแบบมันสู้กันไม่ไหวแล้วครับน้องๆเพราะว่าแบบ คือฮีโร่เอ้ย จะบอกฮีโร่เฉยจะบอกว่าฆาตกรตัวนี้มันจุ่ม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 ยังจุ่มอยู่ <laughs> ยังคงจุ่มอยู่ ฆาตกรตัวนี้มันแบบว่ามัน S S S R เกินไปพอๆกับ Nurse เลยแบบเซอร์สู้ไม่ไหวหรอกครับตอนนี้ผมบอกเลย ตีดักตีดักไง หลอกไฟหลอกไฟนู่นหลอกไฟนี่เอาเดินติด เอ้ย นิดเดียวจริงทุกคนนิดเดียวจริง สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้โหเขาวิ่งอ้อมวงอ้อมบ้านอ้อมไปอ้อมมาอ้อมซ้ายขวาอ้อมสี่เหลี่ยมอ้อมวงกลมอะไรวะเนี่ย อ้อมไปหมด อ้าวล้ม ปึ๊บเรียบร้อยมานี่มานี่มานี่ มานี่ไอ้หนูไอ้เต้า โคตรอย่างมันนะทุกคนฮีโร่ตัวเนี้ยผมบอกเลยฮีโร่อีกแล้วฆาตกรหรือเปล่า จบไวปุยมุ้ย ไปไหนแล้วน้องๆของพี่ที่น่ารัก เมื่อกี้เขาล้มตรงไหนอะทุกคน คานไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไล่กระโดดหน้าต่างมาตีชึบแขวนปั๊บ ตรงนี้ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แล้วหลังจากนั้น <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวเฟดหาก็ได้ไม่เป็นไรทุกคน เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงขวา อ๋อหูหลอนหลอนไปเอง หลอนไปเองอีกละ คานแบบคานไวมาก เผลอแป๊บเดียวน้องไปอยู่ไหนละ ชิบหายละลงท่อได้เลย อ๋ออยู่นี่มาดิมาดิ <laughs> จะไปไหนฮะ จะไปไหน <laughs> นี่ โอ้โหก็ยังโกงเหมือนเดิมนะโกงทุกเซิร์ฟจริงๆโกงทุกแพลตฟอร์มตัวเนี้ยผมบอกเลย หลุมหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันหลุมอาจจะหน่อยแน่มีหลุมอยู่ตรงนี้ไง เอาอ่ะทุกคน แล้วแบบอย่างเร็วเลยอ่ะเกมเนี้ย แบบรวดเร็วจัดๆ โคตรเท่โคตรตึงด้วย โอ้โหถือแต้มไว้ มีคนเอาการ์ดแดงมาแบบโหสงสารเขาเลยแล้วดู perk เขายังจุ่มจิ๋มรวมถึงผมด้วยแต่ add-on ผมตึงไง โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย